วันนี้จะมาเอาช้างช้างเล็กนี่ มาทำพวงกุญแจพวงกุญแจ ก็ทำง่ายๆนะ ก็แค่นี้ อันนี้มันเปิดเนี่ยนะ เปิดนะ เราก็จะใช้ตะขอนี้ ตะขอนี้เกี่ยวเข้าไปข้างหลัง เชือกเนี่ยนะ อันนี้ เราก็จะใช้อันนี้เราเจาะรูเข้าไป ใช้ตะขอนี่เจาะรู เจาะรูเข้าข้างหลังเนี่ย อ่ะอ่ะ เจาะมาขนาดนี้นะ อ่ะ พอเจาะรูมาเสร็จอ่ะเห็นไหมอันนี้เรา อ่ะปิด เวลาออกก็อ่ะ ถอดออกเลย อ่ะอ่ะ เขาก็เปิด เปิดนี่ก็เสียบเข้าไป อ่ะนะ เราก็จะได้พวงกุญแจช้างอ่ะนะ สวยงามเลย นะ